พระเดชพระคุณตุ๊พ่อมหาสิงห์ วัดถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เมตตาให้คาถาล้างซวยอาถรรพ์และอัปมงคลต่างๆ ให้หายไปหมดไป ทำบ่อยๆ จะดีที่สุด เมื่อเราได้ล้างพิษ ล้างภัย ล้างอาถรรพ์ต่างๆ อันมีไสยเวทมนต์ดำ คุณผี คุณคน เป็นต้น ก่อนจะอาบน้ำ ใช้เสกน้ำอาบ นึกเอาพระพุทธรูปไว้บนหัว ว่านะโมสามจบ ขออาราธนาพระพุทธานุภาพขององค์พระพุทธเจ้า ได้โปรดสงเคราะห์ ล้างซวย ล้างอาถรรพ์และอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวง ให้มลายหายไปจากข้าพเจ้าพร้อมกับน้ำที่ข้าพเจ้าอาบนี้ด้วยเถิด แล้วภาวนาว่า อิติ ปารมิตาติงสา อิติ สัพพัญญูมาคตา อิติ โพธิมนุปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธมาเนอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธมะอาอุ ทุกขัง อนัตตา สัมปติจฉามิ ขอเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าตามข้าพเจ้าทัน ขออัปมงคลทั้งหลายจงหายไปจากข้าพเจ้า พร้อมกับน้ำที่ข้าพเจ้าอาบนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ